สมมุติว่าบริษัท ABC เจ๊ง เจ๊งยับไปแล้ว เงินไม่เหลือด้วย cash flow เท่ากับศูนย์ คุณว่าพนักงาน 100 คนในบริษัท ABC เนี่ยเขาจะไปที่ไหนเป็นที่แรกครับ สวัสดิการคุ้มครองแรงงานใช่ไหมครับ ใช่ คุณว่าเขาจะไปทำอะไร กินข้าวเหนียวส้มตำเหรอหรืออะไร ไปเรียกร้องสิทธิ์ของเขาใช่ไหมครับ คุณในฐานะเจ้าของบริษัท ABC นะครับ บริษัท ABC เจ๊งไปแล้ว คุณไม่เหลือเงินแล้ว พนักงาน 100 คนเขาสนคุณไหมครับ สนไหมครับ ใช่เขาไม่สนคุณหรอก เขาก็ไปเรียกร้องสิทธิ์ของเขา เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาเรียกร้องได้ เต็มที่เขาตกงาน 4-5 เดือนหางานใหม่ แต่พวกคุณในฐานะเจ้าของบริษัท ABC ความรับผิดชอบยังอีกเพียบครับ เอาความรับผิดชอบดอกแรกก่อนเลยนะ ดอกแรกเลย ความรับผิดชอบต่อกฎหมายแรงงาน คุณไม่มีจ่ายชดเชยติดคุกครับ ความรับผิดชอบดอก 2 ความรับผิดชอบต่อภาษี คุณชำระภาษีคงค้างไม่ได้ติดคุกครับ ความรับผิดชอบต่อต้นทุนทางการเงิน บริษัท ABC ไปกู้สถาบันการเงินมามากมาย บริษัท ABC เจ๊งไปแล้วครับ สถาบันการเงินจะโทรหาคุณด้วยความห่วงใย มีสัก200ก่อนไหมล่ะ เขาสนคุณไหมครับ คุณว่ามีใครสนคุณไหม ถ้าบริษัท ABC เจ๊งไปแล้ว พนักงานของคุณ คุณขอยืมเขา คุณก็ถามพนักงานว่าน้องประชุมมันก่อน น้องบอกรักองค์กรเนี่ยเสียงดังกว่าเพื่อนเลย ขอ 2,000 ได้ไหม คุณว่าเขาให้คุณไหมครับ ใช่ นั่นแหละคือความเป็นจริง ความรับผิดชอบมันต่างกัน นี่แหละครับมันคือเหตุผลที่ว่าทำไมต้องจริงจัง มองคนละมุม เห็นคนละด้าน